ครั้งแรกในชีวิต
เอาไปซัดขึ้นก่อนเลย โอ้โหมาเกิดทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะวะ
พี่เกมจะปาดผมเลยพี่ไว้ชีวิตผมเถอะขอร้อง
มีหลายคนละมีหลายคน
อยากเข้ามาใกล้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงลังกาโกหก
กล้ากล้ากินโบกล้ากินโบเข้าไปแล้ว
hello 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 ผมผม hello ผม hello
กล้ากินโบเข้าไปแล้วกล้ายอมรับมา
hello hello ผม hello นะบอกเลยผมบอกให้เลยผม hello เลย
เฮ้ยพี่เบียร์ hello อีกแล้วเหรอ พี่พี่เบียร์จำได้ไหมไอ้ hello
พี่เบียร์ผมก็โดนโดนยิงเพราะ hello อย่างเงี้ยแหละ
แต่แต่กล้ากิน
บอกไว้ก่อนถ้าผมโดนก็เรียบร้อยอ่ะ
เดินไปเป็นเพื่อนหน่อย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปยั่วยั่วบนบทกัน
กล้ากินโบ
กูร้อว่ะ
ทำไมไปไหนกันหมดเลย
อ่า ทินเดอร์เป็นคนฆ่าฆ่าใครนะฆ่าเจ็ดโห แล้วฉันป่าแดงพอดีแล้วพี่เบียร์อยู่ใกล้ๆก็เลยกดฆ่าพี่เบียร์แล้วพี่เบียร์เป็นแคนาเดียน
ใครเป็นในอำเภอไหมกล้า
เจ็ดหกหก
ใช่ โรคติดต่อ
ก็เจอโบ้กับพี่บาสนอนคู่กันเนี่ยมีใครเป็นในอำเภอ
โรคติดต่อดิ ไม่แต่ซินเดอร์เป็นคนฆ่า
เจ็ดหกหกเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซินเดอร์เป็นคนฆ่า
เกมกำลังตบหมอนอยู่นะ
พี่บาสแล้วเป็นในอำเภอคนหนึ่ง
ซินเดอร์เป็นคนฆ่า
ไม่แต่เกมกำลังตบหมอนอยู่เกมยังไม่เจอใครเลย
อืมตะกี้เห็นอยู่ว่าฆ่าฆ่าฆ่าใครไปวะฆ่าเจ็ดหก
ไม่เจ็ดหกหกเกาเกา เอ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยพูดติดขัดนะ
ตับตากดเลยไม่รู้
มีมีอะไรนะ ไอแปลงร่างอ่ะ
เนี่ยมี
หล่อพิรุธเหรอ
โอ้โหเป็นคนกดด้วย แต่ว่าเป็ด เป็ดเลยเยอะแน่เลย แต่กล้ากินกินไอโบ้ไปกล้ากินไอโบ้ไประวังไอ้กล้าไว้กันนะ
โบ้กับพี่บาสนอนคู่
ที่ระวังไอ้กล้าด้วยนะ แอบดีกว่า
กล้าจะกดกระดิ่งเมื่อกี้ จริงมันเป็นความจริงพี่จี
เอ้ยมิจี้ระวัง
อาจจะไม่ได้กิน
กล้ากล้าอยากกินเพื่อนสิกล้า
เลย อย่าเกาะอย่าร้ายกล้าที่ไหมเนี่ยกล้า
นะสินะ
เลย พี่เลย
บอกแล้ว
ว่า
พี่เราก็ตาแดงใส่ผมโอ้
กล้ากินแน่
ผมตกใจพี่ มีก็ต้องใช้
ไป
บอกอยู่ว่า hello hello โดจบแล้ว
มีก็ต้องใช้ดิ
มันมีเป็ดไอไอเผ่าพันธุ์
โอ้ย
แบ็คพิง
กล้าเป็นคนดี กล้าเป็นคนดี กล้า
เยอะอุ้ยเจซ่าทำไรเธอทำ quest เธอทำ quest เป็ดใช่ไหม
ผม
ลงสี
ผมเอยูจะฆ่าผม
เนี่ยเจซ่ายืนตรงเนี้ยเจซ่าทำ quest เป็ดใช่ไหม
ไอไอไออ๊อฟไออ๊อฟ
เอยูจะฆ่าผม เอยูจะฆ่าผม
โอ้โหมันเป็น quest ลงสี ลงสีกระถาง
เว
เธอฆ่าฉันได้นะเจซ่าฉันให้ฆ่า
ฆ่าไม่
ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาตาม ปาดดีปาดดีปาดเลยไม่มีใครเห็นเนี่ยปาดเลย
ฆ่ากันฆ่ากัน
ขอวุ้นชมพูชมพู
เอาเสียทำ quest เร็วเกิน
ไอ้
เจอกันเจอกัน
แบ็คพิง in your area
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครยิงใครเร็วเร็วบอกมาบอกมายิงใครยิงใครยิงยิงเดินแล้วกันนี่
อม
ไปเลยผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม ไปสุดเอง
เดินเป็น
ผมสุด
ฉันฉันตาฉันตาแดงฟินเดอร์เป็นอะไรนะ
ไอ้กล้าตายแล้วเหรอ พอรู้พี่ไปพวกมึงไม่ก้าวร้าวกันเดี๋ยว
จบแล้วกล้าตายอีกแล้ว
เอ้าพี่บาสพี่บาสจากไปแล้ว
เอออยู่ด้วยกันแท้ๆบาส
แต่ว่ากล้าทิ้ง keyword ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังการไหน
ว่ากล้าบินข้ามน้ำข้ามทะเลมา
แต่กล้าเป็นเป็ด
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงไอ้กล้าเป็น Canadian
ไอโบไอโบไอโบโกหกแล้ว
เอ๊ะ
กล้า
แต่เดี๋ยวนะ
กล้าบอกว่ากล้าบิน
ไอโบโคตรแย่
ข้ามน้ำ
แต่ แต่
แต่ออมสินอยู่กับไอ้ก้าตลอดนะออมสินอยู่ไอ้ก้าตลอด
โอ้
แต่
จริง กล้ามบอกฉันว่ากล้าเป็นแคน ยี่เป็นคนฆ่ากล้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้อ่าไม่ใช่แคนไม่ใช่แคนเพราะว่า ตอนตายมัน cooldown นานตอนตายกว่าจะขึ้นโหวต cooldown นานไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย โบเป็นโดโด้ชัวร์
ที่มาแล้ว
แล้วฉันผิดอะไรแล้วทำไมฉัน
ไอ้โบไอ้โบเป็น
โบเป็นโดโด้
ข้ามน้ำ
โบเป็นโดโด้
จบแล้วโดโด้ไก่
กล้าโบ้ด้วยว่ะเนี่ย
คนแย่
อ๋อเอ็กยูเป็นมือสังหารก็เลยปาดแล้วปาดแล้วไม่ขึ้นโหวตเหรอ
ไม่จบง่ายจังวะ
ไอ้เจ็ดซ่าทำไมถึงตัด
มันมันมันจะหมด
จะล่า
อุ้ยไม่เจ็ดหกหกฟังหูฟังแบตหมดแล้ว
คนดี
จบแล้วจะโทร
ปะปะปะ
โบเป็นตัวอะไร
โบเป็นห่านที่ดีเสมอ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ล่า
กล้า เป็นกาที่ดีเสมอมา กล้าเป็น
มีกาด้วย
อันตรายว่ะไอ้กองเนี่ยไอ้กองกองเนี่ยเดี๋ยวมันจะจับจับกันอีกอ่ะ
เนี่ย
มันเอาแล้ว
อย่าเพิ่งขอร้องอย่าเพิ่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 งขอร้อง
ไอ้ก้า
ขอร้อง
เขาเป็นเขาเป็นตัวอะไรเจซ่า
จับกันอ่ะ
ออมสินมันเป็นผู้โชคดีชัวร์เลยจะปาดมันทำไมไปโดนคนอื่นวะ
ไอพิสูจน์ อุ้ย
ลังก้า
ไม่
ใช่
กล้า
ลังก้าลังก้าก
กล้า ล้าเป็นกล้าเป็นอะไรเหรอ
กล้าเป็นตัวเตี้ย
โอเค
แต่รู้อยู่แล้ว
เสียงใครวะ
เสียงพี่โต๊ดเหรอ
ไอ้ออมสินดูออมสินดู
สงสัย สงสัยใครบอกนะผมเป็นนักสืบเดี๋ยวผมไป เช็คดูให้
จบ
อ่านบ้างไหมเนี่ยเวลาโลมันออกมาเนี่ยได้อ่านบ้างไหมตอนมันให้โล
ไม่ต้องถามพี่โต๊ด
ใครพูดอะไรวะ
ถามพี่โต๊ดอย่างนี้ชื่อแดงหรือว่าชื่ออะไร
บ้างไหมพี่
ต้องถามพี่โต๊ดอย่างนี้ว่าชื่อแดงหรือชื่ออะไร
ไม่แกเป็นคนดีแกเป็นคนดี
ลันก้าไอ้คนไม่ดี
กล้าเป็นกาที่ดีเสมอมา
แกเป็นคนดีจริง
ครับคนไม่ดีคุณเพเกม
ๆแกเป็นคนดี เปิดก็
เฮ้ย ใครใครหยอดชื่อกู
กูรอด
ตัวตัวบทตัวเองเหรอ
ตัวหมกไอเดีย
ตัว แดงบทตัว
ยังงงอยู่เลยยังไงบทตัวเองก่อน
ออมสินเป็นโดโดออมสินเป็นโดโดออมสินเป็นโดโด
มีเรื่องกระบอกมีเรื่องกระบอกมีเรื่องกระบอก มีเรื่องกระบอก พี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอก พี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอกพี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอกพี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอก
แก้มันรอดเหรอเอาเลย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 
พี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอกพี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอก
โต๊ดวิ่งเข้าหมอกอ่ะ
ใช่
ออมสินเป็นโดโดแน่นอนเลยโหวตตัวเองอ่ะ
เอาเร็วเร็วกล้าปาดเลยปาดเลยกล้าปาดเลย
กล้ามีนัดต่อกล้าพี่โต๊ดวิ่งเข้าหมอก
รอดูอยู่
ปาดเลยปาดเลย
หมดแล้วไอ้ไอ้ผีไอ้ไอ้ผี
ปาดดิปาดดิปาดดิ
โชคดีแค่โดน
โอ้ไม่ ไปอ่ะ
ปาดเลยปาดเลย
เอาวะ
มันมีคนตายจริงว่ะ
โดนปาร์ตี้
ใครใครโดนปาร์ตี้อีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ใช่มิจิโดนปาร์ตี้
เมื่อกี้ตลก เมื่อกี้ตลกความสินมากเลยบอกปาดเลยกล้าปาดเลย ปาดที
ไม่ไม่ไม่แต่ในห้อง ข้างล่างที่มีศพออมสินน่ะฉันอยู่ในห้องกับก้ากับนูบี้ แต่ว่า อยู่ในห้องอะไรวะแป๊บ อยู่ในห้อง มันอยู่ในห้องดองห้องดองห้องดองมีกันสามคนกับนูบี้แล้วก็ลัง
นี่อยู่วิหารไข่หานไม่มีไข่เหมือนกัน
แต่ว่า
ล่าทำไม
ปวดไข่
คนเดียว
แต่ว่า
มีเขามาทำก่อนก็ได้
มันมันมีคนเข้าหมอกโชว์ไงแต่คนนั้นเขาตายไปแล้ว
อ๋อพี่โต๊ดนะใช่ใช่โต๊ดลิโก้โต๊ดลิโก้ไปเข้าหมอก
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เขาห้ามเดินเข้าหมอกพี่
กูทำ quest ของกูอยู่ดี
พี่เข้าหมอกอ่ะ
quest คือเข้าหมอกอ่ะพี่
ๆอะไรหรอกถาม
พี่โต๊ดเป็นแน่นอน
กล้าเป็นคนดี
รอดอยู่ก้ารอดอยู่
พ่อหลวง
ใครมีปืนบ้างยิงพี่โต๊ดดี
ใจร้ายกันจังวะ
เฮ้ยพี่โต๊ดเดินเข้าหมอกพี่โต๊ดยังรอดอยู่เลย ยืนไว้อะไรให้ ข้ามีนัดข้ามันอยู่ในห้องกับฉันสามคนน่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ ระแวงเรา
สุดไหม ว่า
อืม ไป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 ตามหาดีกว่าไปตามหาเพื่อนๆของเรา ไปไหนกันหมด นั่นสิ หาไม่เจอจริงนะเนี่ย หาเพื่อนไม่เจอเลย
ได้
เราเป็นคนดีเปล่าเอมิลีน
ไอชื่ออะไรนะ
มันเกิดอะไร
ใครใครเป็นคนท
ตะกี้ข้างล่าง
โดนปาร์ตี้อีกแล้ว
อืม พี่สาว
ข้างล่าง
พี่ชายเป็นฮัลโหล
เอ๊ะใช่ป่ะ
พี่ชายเป็นฮัลโหลเมกาบอนเป็นคนโหวตแล้วจะมาเป็นฉันได้ไงสองคนนี้แหละ
ฉันเห็นศพอยู่ข้างล่าง
ำหมาล่าแกหรือเปล่า
เอ่อมิจิจะ
ฉันเห็นอยู่สองศพ
ปาร์ตี้ตัวเองไม่ได้ คุณเมย์ก็จะปาร์ตี้ตัวเองไม่ได้ แต่คุณเมย์เป็นแล้วหนึ่งก็แสดงว่าจะต้องมีปาร์ตี้เหลืออีกหนึ่ง
โต๊ดเหรอโต๊ดมีลูกโป่งแดงๆป่ะพี่
กูอีกแล้วเหรอ
แต่พี่เดินเข้าหมอกโชว์เลย
ลองเช็คดูดีๆนะ
แต่ไม่แต่เอ้ย
นั่นยิงผิดอ่ะดิ ยิงผิดอ่ะดิ
แล้ว
โบอ่าใช่แล้วจะเหลือปาร์ตี้อีกคนนึง ถ้าไม่ใช่
อุ้ยเจซ่า
อ้าว
เอ้า เอ้าทำไมหวยออกกูวะโบ จบแล้ว โบไอสองคนนั้นแหละเอมิลีหรือไม่ก็มิจิโบ
ไม่ใช่
ปืนหรือเปล่า จีรอด้วย
เนี่ย
แม่ง
เป็ดสาม
เสียสละ
เป็ดสามครึ่งหนึ่งเจ๊
เศร้าอ่ะ
จะชนะยังไงวะ
พี่ทำอะไรบ้างพี่
ทำ quest
กูทำ quest แล้วก็โหวตเจออก
ตอนแรกกูยังลังเลอยู่
ใช่
จะโหวต
อ๋อ
ตอนแรกกูลังเล